มาครับ วันนี้พี่กวินพามาดูร้านบิ๊กจอตู้คีบซอยท่าอิฐนนทบุรีนะครับ เข้ามาในร้านเนี่ย เห็นพี่ปูเป้กำลังเล่นตู้เก็บคะแนนอยู่เลยนะครับ
ลงใหม่ป่ะ
นี่เรามาดูพี่ปูเป้เล่นกันไปยาวๆเลย
โอ้โห มา
ซาลาแมนเดอร์ เอ้ามา
ใช่แล้วก็เนี่ยครับสวัสดีนะครับพี่หนู อ่าเดี๋ยวพี่กวินเกาะใจให้นะเคาะ ปึ๊บ อ่าเห็นไหม ปึ๊บ อืม
มาแล้วตัวนี้
คือถ้าตัว
เนี่ยแหละ เอาเลย
เนี่ยถ้าตัวหัวใหญ่
มีอ่าใครชินจังนะคะชินจัง
มีซีโน่ด้วยนะครับอีกสองกล่องยังไม่ได้เปิดได้มีที่วาง
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม นี่ชินก็ชิโน่ก็เจ็ดสิบแต้มเท่ากันหมดเลย อ่า ชินจังจะห้าสิบสองสองสองอะไรวะ ชินจังจะห้าสิบแต้มนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ น้องคิมอน คิมอนเจ็ดสิบ อ่า เวนดี้เจ็ดสิบนะ ซิโน่ซิโน่เจ็ดสิบ เบบี้ทีก็มีเบบี้เบบี้ทีเจ็ดสิบ นี่นะคะ มีประมาณนี้
อย่างเงี้ย
เอ้ยบูมากระลองใช่ไหมหรือว่าตุ๊กตาบู
อืม
ถ้าตุ๊กตาบูนะว่ากดติดตามไว้นะคะ แล้วก็ ดู อ่าคุณ คุณเกดแก้ว นี่
ที่บลง
เนี่ยครับอันเนี้ยไล่ไล่ขวาไปไล่ขวาไปมันจะแบบคืนครับ
อ๋อ ปิดเที่ยงคืนค่ะ เฮ้ย มาเย่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำลายข้าวของ
เอาดึงขึ้นมา
โอ้โห
ยิ้มจ้า
เข้าตู้
ปุยมาจ้าซาลาเมนเดอร์ใช่ไหม
ใช่มัน
ไม่
มันไม่ถูกกับพี่กวินอย่างเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวแอบ
หัวตุ๊
แอบเลเวลสูงตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
มีตัวยากตัวง่ายนะเพื่อนๆโอ้โหดูดิ
โอ้ยโอ้โหย ค่ะ ได้แล้ว
สลาแมนเดอร์มันจะมาตอนตอนช่วง
เฮ้ย แต่มาเอาไปก็ดีนะ คลิปยากเหลือเกิน
ใช่
ใกล้แล้วค่ะตัวสุดท้าย
ไอ้นี่ตัวนี้ปิดเอ้าดูดิเออ
ฮึบ มา
มันต้องกดก่อนถึงพื้นนิดนึงจริง
ฮึบอุ้ยสวยมาเลยจ้าเย
เออโอเคหมดแล้ว
้หมดแล้วหมดตู้แล้วนะเพื่อนๆ